สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี มาพูดเรื่องราวของเศรษฐกิจกันบ้างนะครับ ก็มีข่าวดีและไม่ดีนะครับ หลายคนที่รอให้ธนาคารประเทศไทยนั้นลดดอกเบี้ยก็คงจะดีใจ แต่ก็เป็นไปตามที่ได้มีการคาดการณ์ไว้ว่าธปทนั้นจะลดดอกเบี้ยเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้ก็ลดไปแล้วนะครับหลายคนมองว่าน่าจะลดถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผมคิดว่าธปทให้แค่นี้ก็ถือว่า ดีแล้วนะครับ แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยผมดูจากคำแถลงการของธนาคารประเทศไทยเมื่อวานนี้ผมยังเป็นห่วงอยู่เพราะว่าเขาประเมินว่า กว่านะฮะ ธุรกิจเอกชนนั้นจะฟื้นตัวจริงๆเนี่ยนะคือเขาก็ไปทำผลสำรวจมา กว่าธุรกิจเอกชนนั้นจะฟื้นตัวจริงๆความเชื่อมั่นจะกลับคืนมาเครื่องจักรจะเดินได้ในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆเม็ดเงินลงทุนจะ ก้าวกระโดดในแบบที่เห็นได้ชัดเนี่ยตัวเลขมันจะเริ่มดีจริงๆเนี่ยต้องรอถึงช่วงไตรมาสที่สอง ของปีหน้าไตรมาสที่สองนะฮะเดือนเมษายนของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คือพูดง่ายๆอีกนานฮะธปท.ประเมินว่าตัวเลข จี ดี พี ในปีนี้น่าจะโตเพียงแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดการณ์ว่าจะโต สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และเมื่อวานนี้ในการแถลงการของธปท.ได้ใช้คำว่าสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป อธิบายสภาวะทางเศรษฐกิจณเวลานี้ คือเข้าใจในภาพรวมว่าต้องหันมากระตุ้นเศรษฐกิจ อีกรอบหนึ่งด้วยการลดดอกเบี้ย ต้องมีนโยบายการเงินที่เอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจ แล้วปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อแรงกดดันเงินเฟ้อนั้นไม่ได้เป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ณเวลานี้ จุดยืนนี้คล้ายๆกับจุดยืนของธนาคารกลางของจีนนะฮะซึ่งได้เพิ่ม อัตราส่วนเงินสำรองที่แบงก์พาณิชย์จะต้องวางไว้ที่ธนาคารกลางมาตลอด เพื่อหยุดยับยั้งไม่ให้เศรษฐกิจจีนนั้นโตอย่างร้อนแรงจนเกินไป ก็มาเปลี่ยนจุดยืนในช่วงเมื่อคืนนี้ที่มีการ ปรับลดอัตราส่วน Reserve นะฮะเงินสำรองที่แบงก์พาณิชย์ต่างๆจะไปวางไว้ที่ธนาคารกลางเนี่ยปรับลดลงไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และในขณะเดียวกันเนี่ยประเมินแล้วว่าจากดัชนี พี เอ็ม ไอ ล่าสุดเนี่ยที่ออกมาต่ำ ต่ำกว่าที่ได้มีการคาดการณ์ไว้อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุ จุดศูนย์ แทนที่อยู่ สี่สิบเก้าจุดเจ็ด เนี่ย ตอนนี้เศรษฐกิจจีนนั้นต้องได้รับการกระตุ้น หลายประเทศก็เผชิญเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจที่ตอนนี้ได้รับการกระตุ้นเป็นพิเศษในช่วงเวลาที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ประเมินว่าจะเป็นปัญหา จีนตอนนี้หันมาทำอย่างนี้ รัฐบาลไทยเจอน้ำท่วมเข้าไป แรงมาก ธนาคารประเทศไทยต้องหันมาลดดอกเบี้ย ผมเห็นสถานการณ์ในต่างประเทศมันก็ไม่ได้ดีไปกว่านี้เหมือนกันนะฮะ ล่าสุดนั้น Fitch ขู่ที่จะปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐ หลังจากที่ปรับลดมุมมอง Outlook เนี่ยจากที่มีเสถียรภาพเป็น negative มุมมองที่ Fitch มีเกี่ยวกับพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐนั้นติดลบแล้วนะฮะ มุมมองติดลบคือพูดง่ายๆในปี ห้าห้า หรือ ห้าหก อาจจะลดอันดับความน่าเชื่อถือก็ได้ แล้วมันไม่ใช่เฉพาะสหรัฐอเมริกานะครับ ถ้าคุณไปดูข่าวคราวเกี่ยวกับอิตาลีเนี่ย ข่าวลือหนาหูมากตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าในที่สุดแล้วอิตาลีจะต้องเข้าไปกู้ยืมเงินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศ สูงถึง หกแสน อาจจะสูงถึง แปดแสน ล้านยูโรก็ได้ เศรษฐกิจใหญ่อันดับที่สาม กู้เงินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศถึง หกแสน ถึง แปดแสน ล้านยูโร ข่าวในหนังสือพิมพ์ในอิตาลีนั้นมีเรื่องนี้เต็มๆหลายฉบับ ลือกันหนาหูมาก ถ้าเกิดขึ้นจริงมันก็สะท้อนว่าวิกฤตเศรษฐกิจในยุโรปในรอบนี้มันลามไปถึงเศรษฐกิจที่ใหญ่อันดับที่สามของยุโรปแล้ว แต่แน่ยังไม่พอนะฮะ Moody's ก็ขู่ที่จะปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของสถาบันการเงินหลายแห่งในยุโรปตะวันตก รวมไปถึงใหญ่ๆในฝรั่งเศสทั้งนั้น Standard and Poor's ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐ ตอนนี้ขู่ที่จะปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของพันธบัตรของรัฐบาลฝรั่งเศส เพราะฝรั่งเศสเองก็กำลังที่จะมีปัญหาในการที่จะปล่อยให้สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี นั้นเพิ่มสูงเกินเกณฑ์ของสหภาพยุโรป เพิ่งวันนี้เนี่ยทางประธานของสหภาพยุโรปออกมาให้สัมภาษณ์ และในขณะเดียวกันประธานธนาคารกลางของยุโรปก็ให้สัมภาษณ์ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีข้อตกลงใหม่ระหว่างสมาชิกของสหภาพยุโรป โดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มที่ใช้เงินยูโร ว่าจะต้องลดการขาดดุลงบประมาณให้อยู่ในระดับใหม่ ที่ทุกประเทศนั้นยอมรับได้และจะไม่ก่อให้เกิดปัญหาต่อความเชื่อมั่นที่นักลงทุนนั้นมี ซึ่งปัจจุบันไม่ค่อยมีในระดับค่าเงินยูโร นั้นวิกฤตตอนนี้มันดูเหมือนว่าลามไปทั่วโลก อย่างไรก็ดีก็มีความพยายามนะที่จะแก้ปัญหานะ เมื่อคืนนี้ธนาคารกลาง หก แห่งของโลก สวิส แคนาดา อังกฤษนะฮะ ญี่ปุ่น แล้วก็สหรัฐนะครับ แล้วก็ยุโรปเนี่ยช่วยกันนะ เปิดช่องทางให้มีการปล่อยเงินไปถึงสถาบันการเงินได้อย่างสะดวกขึ้น อัดฉีดดอลลาร์เข้าไปในระบบสถาบันการเงินทั่วโลกมากขึ้นเมื่อคืนนี้ก็เป็นความพยายามจากธนาคารกลางทั้งหมด หก แห่งที่จะแก้ปัญหา แต่ในที่สุดในรอบนี้นะฮะ มันจะจบอยู่ที่ว่า ไอ เอ็ม เอฟ และ อี ยู มีเงินมากพอที่จะอุ้มเศรษฐกิจที่สร้างหนี้ไว้มากเกินไป ถึงขั้นไหน คือในที่สุด ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยจะเชิญจีนเข้ามาเพื่อเอาเงินของจีน เข้าไปช่วยอิตาลีได้สำเร็จหรือเปล่า ถ้าไม่สำเร็จเยอรมนีจะสามารถออกพันธบัตร แล้วระดมทุนเพื่อช่วยกรีซอิตาลีหรือไม่อาจจะเป็นฝรั่งเศสไปด้วยก็ได้นะฮะในอนาคตถ้าเกิดฝรั่งเศสเผชิญกับวิกฤตเหมือนกันเนี่ยเยอรมนีจะทำสำเร็จไหม ถ้าเยอรมนีทำไม่สำเร็จอะไรจะเกิดขึ้นกับค่าเงินยูโร ถ้าเยอรมนีทำไม่สำเร็จ จีนจะเข้ามาช่วยไหม ถ้าจีนไม่ช่วยอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าจีนช่วย จะเปิดโอกาสให้มีการปรับโครงสร้างผู้ถือหุ้นของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ให้จีนมีสัดส่วนมากกว่าเดิมหรือเปล่าและถ้าเป็นอย่างนั้นอเมริกาจะว่าอย่างไร อเมริกาเหลือเงินมากพอที่จะเข้ามาช่วย อัดฉีดเงินเข้าไปในสหภาพยุโรปผ่าน ไอ เอ็ม เอฟ โดยที่ไม่ปล่อยให้จีนมาเป็นผู้ถือหุ้นมากกว่าที่ถือในปัจจุบัน สี่เปอร์เซ็นต์ ใน ไอ เอ็ม เอฟ หรือเปล่า อเมริกาจะยอมให้กรีนั้นจีนนั้นกลายมาเป็นมหาอำนาจใหม่หรือเปล่า หรือจะรักษาสถานภาพของตนเองไว้โดยการยอมที่จะเอาเงินมาลงทุน กับสหภาพยุโรปนะฮะ ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังเห็นความเปลี่ยนแปลงทางอำนาจ นะฮะ ผ่านกองทุนการเงินระหว่างประเทศและสหภาพยุโรปและในที่สุดแล้วจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะได้เห็นจีน มีบทบาทที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเยอะ เรื่องของจีนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วก็ในสัปดาห์หน้าจะพูดกันต่อนะครับแต่ว่าเอาแค่นี้แล้วกันสำหรับเรื่องของ การเงิน ในยุโรปในสหรัฐเรื่องหนี้สาธารณะในวันนี้ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ต้องขออ่านอีกครั้งนะครับส่วนหนึ่งของคำพิพากษาในคดีอากงจำคุก ยี่สิบ ปี เอส เอ็ม เอส สี่ ข้อความ แม้โจทก์จะไม่สามารถนำสืบพยานให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าจำเลยเป็นผู้ที่ส่งข้อความ ตามฟ้อง จากโทรศัพท์เคลื่อนที่เครื่องดังกล่าวไปยังโทรศัพท์เคลื่อนที่ของคุณสมเกียรติอดีตเลขาของคุณอภิสิทธิ์ แต่ก็เพราะเป็นการยากที่โจทก์จะสามารถนำสืบได้ด้วยประจักษ์พยาน เนื่องจากจำเลยซึ่งเป็นผู้กระทำความผิด ดังกล่าวย่อมจะ ต้องปกปิดการกระทำของตน มิให้บุคคลอื่นได้ล่วงรู้ จึงจำเป็น ต้องอาศัยเหตุผลประจักษ์พยานแวดล้อม circumstantial evidence yes circumstantial evidence ที่โจทก์นำสืบเพื่อชี้วัดให้เห็นเจตนาที่อยู่ภายใน นี่คือส่วนหนึ่งนะฮะคำพิพากษาคดีอากง อ่านเต็มๆได้นะครับประชาไทเป็นเว็บที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างเต็มที่แล้วก็ต้องปรบมือให้กับประชาไทที่กล้าที่จะเล่นประเด็นนี้แล้วก็เป็นแหล่งข้อมูลศูนย์กลางเป็นสื่อกลางสื่อเดียวนอกเหนือไปจากหนังสือพิมพ์โลกวันนี้ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างครบถ้วน นะครับมีทั้งภาพมีทั้งข้อมูลแล้วก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับองค์กรต่างๆ เอ็น จี โอ สถาบันการศึกษากลุ่มนักวิชาการองค์กรระหว่างประเทศที่ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อรณรงค์ให้ประเทศไทยนั้นแก้ไขกฎหมายเพื่อที่จะไม่ให้มีการละเมิดสิทธิ เสรีภาพของประชาชนแบบที่เป็นอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็อ่านเต็มๆกันได้ในเว็บของประชาไทนะฮะทุกวัน ไม่รู้ว่าศูนย์ใหม่ของกระทรวง ไอ ซี ที ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ไอ ซี ที คุณอนุดิษฐ์นาครทรรพ จัดขึ้นมาเนี่ย จะไปบล็อกประชาไทหรือเปล่า นะฮะจนถึงตอนวันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ากระทรวง ไอ ซี ที ในยุคนี้เนี่ยดีกว่ากระทรวง ไอ ซี ที ในยุคของคุณจุติไกรฤกษ์เลยหรือเปล่า หรือเป็นรัฐบาลเดียวกัน เพราะมันเหมือนรัฐบาลเดียวกันเลย พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาเรื่องของเงินเฟ้อนะครับตัวเลขล่าสุดของกระทรวงพาณิชย์ ก่อนหน้านี้ธนาคารประเทศไทยได้ระบุว่าตอนนี้เนี่ยแรงกดดันด้านเงินเฟ้อยังมีอยู่แต่ไม่น่าจะเร่งขึ้น นะแรงกดดันด้านเงินเฟ้อมีอยู่แต่ไม่น่าจะเร่งขึ้นก็เป็นข่าวดีจากคณะกรรมการนโยบายการเงินลดดอกเบี้ยได้พูดง่ายๆเพราะว่าแรงกดดันเงินเฟ้อยังมีอยู่แต่ไม่น่าจะเร่งขึ้นตัวเลขล่าสุดในวันนี้จากกระทรวงพาณิชย์ก็ระบุว่าสถานการณ์เงินเฟ้อก็อยู่ภายใต้การควบคุม ในระดับหนึ่งนะฮะคือถ้าคุณไปดูเฉลี่ยตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเฉลี่ย สิบเอ็ด เดือนอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ สามจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ยังอยู่ในเกณฑ์นะฮะไม่ได้แย่นักหนาคราวนี้ถ้าคุณไปดูเฉพาะในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยอันนี้ถือว่าสูงเพราะว่าเฉพาะในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบังเอิญในหมวดอาหารเนี่ยนะฮะ ราคาสินค้าในหมวดอาหารเพิ่มขึ้นมาถึง สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้เรากำลังพูดถึงเนื้อสัตว์ไข่ไก่ผักสดผลไม้อาหารสำเร็จรูป พวกนี้สูงขึ้นมาหมดเลยนะฮะอย่างน่ากลัวทีเดียวเร็วทีเดียวในช่วงที่มีวิกฤตน้ำท่วมในช่วงที่ประชาชนนั้นก็เดือดร้อนอยู่แล้วนะครับราคาสินค้ามันก็แพงขึ้นมาด้วยคราวนี้ถ้าไปดูใน ภาคส่วนของ ที่ไม่เกี่ยวกับ อาหารนะฮะเครื่องดื่มแล้วก็พลังงานเนี่ย core inflation หรือเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยมันสูงไม่สูง อันนี้ถือว่าสูงพอสมควรแล้วนะฮะ Core ซี พี ไอ ในเดือนพฤศจิกายนอยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เกือบถึง สามเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้าเกิน สามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงแล้ว ตอนนี้ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูคอเฉลี่ย สิบเอ็ด เดือน สองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้อัตราเงินเฟ้อในระดับนี้ปีหน้าจะอยู่ในระดับไหน ปีหน้าทางกระทรวงพาณิชย์ก็ประเมินว่าอัตราเงินเฟ้อน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสาม ถึง สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเอาตามที่กระทรวงพาณิชย์ประเมิน เงินเฟ้อ ก็อยู่ในระดับที่ควบคุมได้ ไม่สูงจนเกินไป เป็นไปตามที่ธนาคารประเทศไทยนั้น ได้ระบุเมื่อวานนี้ในการแถลงการของคณะกรรมการนโยบายการเงิน คล้ายๆกับจีนเลยอย่างที่ผมบอกตอนนี้ ภาวะที่เงินเฟ้อเริ่มสูง เศรษฐกิจเริ่มโตเร็วเกินไป แล้วต้องมานั่ง ออกนโยบายที่ไปลดการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจ เพื่อไม่ให้เกิดฟองสบู่ ภาวะความกลัวแบบนั้นเนี่ย ที่ว่าเศรษฐกิจมันจะเดินหน้าไป ในลักษณะนั้นนั้นค่อยๆจางหายไปแล้ว ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในยุโรปในอเมริกาในประเทศไทย หรือแม้กระทั่งในจีนเนี่ยกลับมาที่เดิมแล้วคือกระตุ้นเศรษฐกิจให้โต กระตุ้นเศรษฐกิจให้โต กระตุ้นเศรษฐกิจให้โต แล้วไม่ต้องห่วงภาวะเงินเฟ้อ อย่างน้อยในช่วงนี้นี่คือธีมแล้วของเศรษฐกิจ หลายๆประเทศตั้งแต่ที่กำลังพัฒนาจนถึงพัฒนาแล้ว ตั้งแต่เอเชียไปยุโรปและไปอเมริกา ถึงเวลาของช่วง Global Voices เมื่อกี้ที่แซวคุณอนุดิษฐ์นาครทรรพรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ไอ ซี ที ว่าเหมือนกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ไอ ซี ที คุณจุติไกรฤกษ์ ในยุคของรัฐบาลประชาธิปัตย์เนี่ยก็เป็นเพราะว่าตอนนี้เขามีการเปิดศูนย์ปฏิบัติการความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ ผมเข้าใจว่าศูนย์นี้นั้นจะมีหน้าที่ในการใช้เทคโนโลยีอันทันสมัย ผมอ่านจาก press release ของเขาในวันนี้นะฮะ อันทันสมัยมากขึ้นในการตรวจสอบทั้งนี้เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้สื่อและการส่งถ่ายข้อมูลที่เปลี่ยนรูปแบบไป โดยเฉพาะในปัจจุบันมีการใช้โซเชียลมีเดียเช่น Facebook หรือ Twitter ซึ่งส่งผลให้การส่งต่อข้อมูลที่อันตรายระหว่างบุคคล บางทีไม่ได้รับการตรวจสอบ เพราะฉะนั้นเขาจะไปควบคุมอาชญากรรมอย่างมีประสิทธิภาพที่สูงที่สุด อาชญากรรมออนไลน์เนี่ยนะฮะ โดยการที่จะดูแลเนื้อหาความเหมาะสมของเนื้อหา ของสื่อออนไลน์ ว้าว ว้าว ตกลงไม่ต้องมี mandate ของหัวก้าวหน้าแล้วใช่ไหม ตกลงไม่ต้องมี mandate ของ หัวก้าวหน้าที่อุตส่าห์เลือกพรรคเพื่อไทยเข้าไป เพราะกระทรวง ไอ ซี ที ในยุคนี้ ไม่ได้ดีไปกว่ากระทรวง ไอ ซี ที ยุคของประชาธิปัตย์ ถ้ากล้าเถียงขอให้พิสูจน์ ว่ากระทรวง ไอ ซี ที ในยุคนี้มีหัวก้าวหน้ากว่ากระทรวง ไอ ซี ที ของยุคประชาธิปัตย์ แต่ว่าอาจจะไม่อยู่ที่ ไอ ซี ที ก็ได้อาจจะอยู่ที่กระแสกดดันจากสังคมหรืออำนาจต่างๆในสังคมที่มีไปถึง รัฐบาลนี้ ในที่สุดเนี่ยนะฮะ ต่างชาติเขาก็จะกลัวประเทศไทยเหมือนเดิมเหมือนในจีนฮะจีนเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยนะฮะเขาก็ใช้แรงกดดันเซ็นเซอร์สื่อเซ็นเซอร์ YouTube เขาขอไปที่ Google Google ก็ยอม นะจีนเนี่ยเขาขอให้ Google เนี่ยถอดคลิปอะไรออก Google ก็ถอดออก Google ก็ยอมจีนต้องการทำธุรกิจในประเทศจีน จีนนั้นมีหน่วยงานที่แฮ็กเข้าไปเอาข้อมูลของ คนที่ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนคนที่ทำงานให้กับ เอ็น จี โอ เพื่อสร้างประชาธิปไตยในจีนซึ่งยังปกครองภายใต้รูปแบบเผด็จการที่มีพรรคการเมืองที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง มีประธานาธิบดีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง มีกลุ่มต้องการให้จีนนั้นเป็นประชาธิปไตยเขาเคลื่อนไหวออนไลน์ ถอดข้อมูลของคนที่เคลื่อนไหวกับกลุ่มพวกนี้จาก Account หรือบัญชีของ Gmail ทั้งนั้น Google เขายอมฮะ เพราะเขาขี้เกียจขี้เกียจที่จะย้ายฐานธุรกิจจากจีนเขาก็อยู่ต่อไป บริษัทพวกนี้ไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือ Facebook ในประเทศไทย ถ้ารัฐบาลไทยมีนโยบายที่จะแทรกแซงการทำงานของเขาแทรกแซงการให้บริการของเขาโดยการเข้าไปดำเนินคดีกับผู้ที่เป็นลูกค้าของ Facebook หรือ Twitter โดยการที่จะแอบค่อยๆปิด เพจของ Facebook ของคนบางคน หรือ Twitter ของคนบางคนในที่สุดพวกนี้เขาก็ต้องยอมตามตามรัฐบาลไทยเพราะฉะนั้นผมบอกว่าในเวลานี้เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะสร้างมาตรฐานที่สูงกว่า ที่บริษัทพวกนี้เขาจะยอม คือบริษัทพวกนี้ไปกดดันเขายังไงเขาก็ยอมฮะคือขอยังไงเขาก็ช่วยในจีนก็ใช้นโยบายเดียวกันรัฐบาลกดดันบริษัทต่างประเทศยอมเพราะว่าบริษัทต่างประเทศต้องการธุรกิจ ผมแค่ไม่ต้องการเห็นรัฐบาลไทยกลายเป็นรัฐบาลที่เหมือนกับจีน นะฮะใช้อำนาจรัฐไปกดดันให้เขาละเมิดสิทธิเสรีภาพของลูกค้าของเขาในการสื่อสารกัน ไม่อยากจะเห็นอย่างนั้น ถ้าเป็นไปตามคอนเซปต์นี้ในที่สุดผมคิดว่ากระทรวง ไอ ซี ที ก็คงจะต้องวิ่งไปบล็อกเว็บประชาไทย หรือเว็บอื่นๆผมคิดว่ามันในที่สุดมันจะไปตามกระแสนั้น ถ้าจะเป็นยุคที่กระทรวง ไอ ซี ที เป็นไปตามกระแสหัวอนุรักษ์นิยม หัวก้าวหน้าเลือกรัฐบาลนี้ไป หัวก้าวหน้าต้องการผลักดันให้ประชาธิปไตยในประเทศนี้ได้เกิดอย่างจริงและถาวร รัฐบาลนี้ต้องทำตามแมนเดตนั้น ไม่งั้นถึงเวลาคนก็ผิดหวังแล้วก็เบื่อหน่าย พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมามีอีกหลายประเด็นนะครับในรายการ The Daily Dose ดร.วีรพงษ์รามางกูลนะครับประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศหรือกยอเนี่ย ระบุว่าภาคธุรกิจทั้งหมดยืนยันว่าจะลงลงทุนในประเทศไทยต่อไป เพราะเข้าใจถึงสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นเป็นอย่างดีโดยเฉพาะบริษัทประกันภัยอย่างโตเกียวมารีน ได้เล่าให้ฟังว่าบริษัทของเขาได้เผชิญกับเหตุการณ์ภัยธรรมชาติมาแล้วทั่วโลก จึงไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่สามารถรับมือได้เข้าใจว่าอังกฤษกับญี่ปุ่นไม่มีปัญหานะวันนี้มีข่าวลือมาว่าฝรั่งเศสมีปัญหานิดนึง เดี๋ยวรอดูว่าบริษัทประกันภัยของฝรั่งเศสรายใหญ่จะถอนตัวออกไปจากเมืองไทยหรือเปล่าหวังว่าไม่นะฮะ ไปดูหุ้นกันในวันนี้ดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยวันนี้ปรับขึ้นมาอย่างสวยงามมาก ข่าวดีก็คือ มีการอัดฉีดเงินเข้ามาในระบบเมื่อเมื่อคืนนี้หกธนาคารกลางนะฮะหกแห่งหุ้นขึ้นหมดเลยในวันนี้เอเชียยุโรปสหรัฐแล้วก็ของไทยด้วยนะฮะหุ้นไทยขึ้นมา สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบสามจุดแปดสอง จุด อยู่ที่ หนึ่งพันสิบเก้าจุดหนึ่งห้า นะครับดีมากนะฮะมูลค่าการซื้อขายวันนี้ก็แน่นหนา สามหมื่น เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทไม่ได้เป็นอย่างนี้มาหลายวันแล้ว พูดถึงเรื่องของหุ้นนะครับก็จะมีบริษัทที่เข้าสู่การซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ ในเดือนเมษายนปีหน้าแต่ไม่ใช่บริษัทที่จะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย คนไทยจะซื้อหุ้นได้ไหมก็อาจจะซื้อได้ฮะคุณเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ในสหรัฐอเมริกาคุณก็จะมีโอกาสซื้อหุ้นของบริษัทที่ ปัจจุบันผู้ถือหุ้นใหญ่คืออภิมหาเศรษฐีที่มีอายุน้อยที่สุดในโลกมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กจะนำ Facebook เข้าสู่การซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ในเดือนเมษายนปีหน้า มูลค่าหุ้นที่เขาจะออกมาเพื่อระดมทุนเนี่ยนะฮะ น่าจะระดมทุนได้ถึง หนึ่งหมื่น ล้าน หนึ่งหมื่น ล้าน ดอลลาร์ ระดมทุนรอบนี้ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ ปาเข้าไป สามแสน ล้านบาท แต่ว่ามูลค่าของทั้งบริษัทเนี่ย หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ หนึ่งแสนล้านดอลลาร์มูลค่าของบริษัทเขาทั้งบริษัทเนี่ย สามล้านล้านบาท เมษายนปีหน้าครับ เอาล่ะนั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกับรายการ Wake Up Thailand พรุ่งนี้เช้านะครับ เจ็ดนาฬิกานะครับแล้วก็ติดตาม Intelligence หลังจากนี้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
How to get I think what we're seeing is that